สวัสดีตอนเช้ากับเด็กชายจิมมี่นะคะ
โอ้โห มาพี่
มาป้อนยาเด็กชายจิมมี่นะคะ ยาวิตามินที่คุณหมอให้มานะคะอ้าวเด็กน้อยกินยาง่ายมากๆเลยนะคะ พี่ๆแม่คะ ป้อนเลยนะคะ ยายัดใส่ปากเลยนะคะ เด็กชายจิมมี่นะคะ กินยาง่ายมากๆเลยนะคะ
มานะ
ยายัดใส่ปากเลยนะคะ
มาเจ็บมา
นี่นะคะ
เจ็บมา
เด็กชายจิมมี่กินยานะคะ
คน ขับมาเลย
ครับสวยก่อนเร็ว
สวยก็สวย
กินยาเสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำนะคะ
ครับสวย
พี่ๆแม่ค่ะ
สวย
กินยาเสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำนะคะ ไปอาบน้ำกับเด็กชายจิมมี่กันนะคะ ไปอาบน้ำกับเด็กชายจิมมี่กันนะคะ
โอ้ยมาแข่งเข้าทำไมนี่ไหม เออ ไป มาพี่โอ้ย โอ้ย
เด็กชายจิมมี่นะคะ เดินแวะไปทั่วเลยนะคะ กว่าจะถึงอาบน้ำนะคะ เดินแวะไปทั่วเลยนะคะ พี่ๆแม่ค่ะ อ่ะวิ่ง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 ตุตะตุตะเลยนะคะ
ไม่โอ้ย ไม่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 
กินหญ้าก่อนนะจิมมี่บอกกินหญ้าก่อนนะครับ
มาเลย มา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  มาโอ้ย
หญ้าก็จะกินนะคะ น้ำพ่อควานก็จะอาบนะคะ
มา
จิมมี่จะทำอะไรดีแน่นะคะ เด็กชายจิมมี่นะคะ
มา
งั้นทั้งอาบทั้งกินเลยแล้วกันนะคะ จิมมี่บอกนะคะ ทั้งกินทั้งอาบเลยนะคะ
มาถอยมาทำไมมา โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ถามว่าฟังไหมนะคะ
มามา
ไม่ฟังนะคะ
เฮ้ย เอามา โอ้ยสีอันนี้เนาะ เอาไปโรงพยาบาลนะ มามามา มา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  มา โอ้ย
จิมมี่ก็ผมบอกจะกินนะคะ ผมบอกผมกินก่อนพ่อควานผมกินก่อนนะคะ ให้ผมกินก่อนกำลังอร่อยเลยจิมมี่บอกนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ กับเด็กชายจิมมี่นะคะป้อนยาเสร็จนะคะแล้วก็มาอาบน้ำนะคะ
โอ้ย
แล้วก็มาอยู่ที่พักตอนกลางวันนะคะ
มาทำไม มาถอย มา มาถอย มาถอยมาถอย มา เฮ้ย มาเร็ว มา
อาบน้ำกันนะคะ อาบน้ำกันนะคะ อาบน้ำกับเด็กชายจิมมี่นะคะ
มาช่วย ช่วย ช่วย ช่วยลงช่วยช่วยช่วย
นั่งหล่อๆก็แล้วกันนะครับ
ช่วย
พี่ๆแม่ขานั่งหล่อๆนะครับ
ช่วยลงช่วยช่วย
นั่งอาบน้ำหล่อๆเลยนะคะ
ช่วย
นี่นะคะอ้าวนั่งให้พ่อควานอาบน้ำหล่อๆเลยนะคะ นั่งให้พ่อควานอาบน้ำหล่อๆเลยนะคะ เดี๋ยวขัดผิวสักหน่อยนะคะ จิมมี่เดี๋ยวขัดผิวสักหน่อยนะคะ เพิ่มความหล่อนะคะ อาบน้ำขัดผิวเพิ่มความหล่อนะครับ
อ๋อ ลง เอาลง เดี๋ยวมา เอาเจ็บเจ็บเจ็บ
อาบน้ำเพิ่มความหล่อครับ
นิ่ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลงเฮ้ยเฮ้ย
เพิ่มความหล่อสักหน่อยครับ ตอนเช้าๆนะคะ อาบน้ำกับเด็กชายจิมมี่นะคะ เด็กชายจิมมี่นะคะ
นิ่งนิ่งนิ่ง กินอะไรปะ
กินน้ำนะคะ ทั้งอาบทั้งกินเลยนะคะ ทั้งเล่นนะคะ เดียวกันเลยนะคะ
เอา
เอาน้ำขี้ต้มมาเล่นก็คือเก่าตัวนั้น
เอา โอ้ มันจะกินแล้วมันกินฮะ เอานี่
เล่นแล้วบ่กินดอก
เอา ยิงลุย เอา เอา ยืน ลุย
รอแล้วนะครับรอแล้วจิมมี่บอกรอแล้ว อึบอึบอึบหนึ่งสองสามอึบ <laughs> เด็กอ้วนนะคะพี่แม่คะอึบอึบอึบ
เอา ไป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  ไป โอ้ย ไปเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอามา เอามา
เดี๋ยวไป
โอ้ไปละมือจะมา ไป เอ๊ะ มือนี่ มือนี่
ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้น้องจิมมี่มีนาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ